มากูได้ไหม
ได้ปะ
มากูได้ไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอา เอามามือนี่มาไปใส่เกียร์ เกียร์บุกเกลือนั่น
ไปไต่เขียด
เกียร์บุกกินเกียร์บุกคิดกันไหมเกียร์ยาวๆเกียร์เขียวไหม
โอ้ ด้วยกัน
ไอ้ข้อเรื่องสูงนั่น
เมื่อคืนเดือนมือ
โอ้ยมาเล่นออกนากูยัง
แห้งนี่
เบิดเลยมา
เสียกูเบิดบัตร
โอ้ย กูแม่จังนะ
โอ้ยบ่เห็นห้ามยังเลย
เรื่องของไฟกูแย่งนี่สิ แค่นี้อยู่ในน้ำนี่ นี่พอดีใส่สวย เห็นปะ
เออ
เห็นปะ
มันเต้นไปยังไง
ได้ปะ
สรุป
เอ๊ะ
สรุปคือเอามือจับ <laughs> เอามายัง
เอามายังไหม นี่งานเนี่ย สีม่วงพอดีเลยมาสีม่วงเนี่ย
กินขี้งัวบ่
เออ
บาย
ไปพ่อ
เก็บ
ฝนตกใส่เบ็ดบ่ได้ก็มาหาบักหอย
งานลูกมีหน้าซะบ่เนาะ
สาลาย สาลายสไตล์ดีพิชา
เก็บบักหอย
ปูบ่
ปลูกเอาไปเตอไปกี้เด้ เอาตามทางก็บ่พอแห้งแล้วว่าพุ่น
มือนี้
พุ่นอันนึง อ่ะ
เทียน
โอ้ใกล้ได้ก้อยแล้วตัวนี้
เทียนอันบ่มาแล้ว
เพิ่นเด้
เทียนโทนี่
ได้ก้อยแล้วไปกรีดยางมื้อนี้เห็นเมื่อย ว่าขึ้นเดียว
มาครับมื้อนี้ เฮามาโยนเบ็ด หลังจากที่เฮา ได้
มื้อเช้ามื้อเช้ามากู้เบ็ดก็สิเป็นตาหนาวเด้อวะ
อื่นเอามือนี้มืออื่นนี่เป็นแต่หนาวเลย วันนี้เราก็มา
โยนเบ็ดครับ
โยนเบ็ด โยนเบ็ดเราก็จะไล่ไล่ไล่ออก แล้วก็วีดบึ้ม อ่าอันนี้ก็ เป็นการพาไปของ
เย้
ของเขียด ของเขียดนะครับ
เย้
นี่ เสียบขาหลัง
เสียบขาบ่หรือว่าเสียบดาก
กอหลัง ขาหลังปั๊บ แล้วก็โยน
โยนครับ
โยนเพื่อนสาวก็มุดน้ำไปเอา
โยนเบิดมือครับพิ้ว เห็นขาวๆป่ะครับนั่นพี่น้องนั่นเห็นป่ะขาวๆนั่น ขาวๆนั่น เออ มันก็อยู่แถวๆนี้แหละครับมันรอปลาคอมัน นิดหนึ่ง หน่อยหน่อย โอ้นั่นได้ยินเฮาคุยกันมันมุดน้ำเลยเฮ้ย นี่ เอ้ยพอดี นี่
ก็ค่อยไป
โอ้ ไปเลย สุดสาย หอยเชอรี่ทอง เป็นน้องเชอรี่ดำ กระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัด
อืม ไปแดงงัด
ขวด
อืม
ขวดหยัง
ควรเฮ็ดวงสวิงว่านเฮ็ดแอวอ่อนๆ เฮ็ด
นี่
โยกแอวนำบ่ทันบ่ออกเด้ ความสามารถได้แล้วห้าหน่วย
เบิดมือเบิดคืนนะกูเบิ่งแล้ว
ได้กินเที่ยงคืนมาทีนี้ ได้หนูมานำครับผม หนูหำเพิ่น
หนูหำ
อืม
หำหนู กูเห็นบักทุนี่กินน่ะเป็นตาแซ่บเว้ย
<laughs> เฮ้ย เอาเสร็จช่วยกันงัด
งัดกระแทกงัดกระแทกงัดกระแทกงัดหอยดิ
เออ เออ
มันต้องงัดกระแทกงัดกระแทกงัดเด้นึกออก
เดี๋ยวละ
เออ
เที่ยงคืนยังจะได้กิน
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
สี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มแล้ว
หัวใหญ่ดีแต่ว่าแต่กึดกึดดีแต่ว่า
เย้า ควนนี่หุยเลย ขั้วหนูขั้วหนูหนูหำ พอดีได้ปิ้งครับ ไปท่องไปท่าเพื่อจะแนวกินทำว่าขัน
อืม ขาดคือเห็ดอยู่บนได้แดก
เออ
เนี่ยคือมันเลยวะ
อืมมันจะแซ่บแต่ว่าปิ้งหนูเนี่ย ซอยซอย งัดแล้วก็มาซอยต่อ
แกไม่ได้ปาก แต่ว่าเขา
ก้อยหอยครับ โอ้ได้หลายตัวนี่
จะโมงแล้วครับจะโมงแล้วรีวิวแล้วจะโมงแล้ว
สี่ห้าทุ่มเนาะว่าเสียไปจังได
อ่า มันโซ
สองจานสองจานสองจานปุ่น
มันโซภา
อ๋อ
เอาหลายเติมจน
โอ้ใส่ผักเข้าไปเนาะ
โอ้ยเก่ง
ขอดอกขอดอกมันเสียบได้ยังไงเนี่ย เออ
ฮะ
ปิ้งหนูก็สุกแล้วครับ เบ้ยมันปวดพวก
มันโซภา
เอากินมาที่นี่ เปิด ขออยาก
แซ่บพะยะค่ะ
ขออยากเปิดทิปเขาโอ้วันนี้ก็จะแบบมงมันเสียบเนาะหนูเนาะ อืม
มองได้มันมันแซ่บหางวะ
ตับบ่เนาะ
มองมันดำนะครับแซ่บสุดๆ
อืม ทำไมนี่มันดำไม่คนกินเนี่ย
อืม
อืม เมื่อก็ว่าหากินตับกินใส่อะ
หา หาหรือหา
มันถอดปลานิ่มบ้างครับ
เนื้อตำโคก
อืม
ยำซ่า
บ่ค่อยได้ลงทุนมาได้ครับเขาลงทุนจะซื้อหยังก็
ชื่อเรา
ซื้อเรา
โอ้หอม เฮ้ย แซ่บ
แซ่บเพื่อหาทุ่มนะ
อ๋อปลา
ผู้ได้ตำไม่มือวะ
อะไร แตง ระดับเซฟพุ่นนะ
ก้อยเนาะ
เข้มปะ
อืมเข้มทุกอย่าง
บ่มีหยังไฟลาดมาบ่เนี่ย
เนี่ยน้ำปลาแดก สดที่
<laughs>
สดตำบักแตงมัน
หืม
เนี่ยยังเดียวเด็กป่านเนี่ย
แม่
อย่าเฮ็ดอีกเด้อ เด้อก่อน
แซ่บป่ะแซ่บป่ะบ่
เด้อก่อน
เด็กป่ะ
กูกินเลยเข้าแล้วกินเขาอีกแล้ว
โอ้ก็บอกส่วนไปทุ่มหนึ่งพุ่นเนาะ
โอ้ยมึงก็เบิ่งมึงเลย
เอ้า
ลีลาวดีอยู่
เมื่อนัดกูไปเนาะ
ลีลาวดีอยู่
นัดกูไปกูไปได้หรอ ไอ้ผู้นึงสิไปใส่เบ็ดเนาะ ให้เก่งเขา อันนี้เขาอันนี้ กูเขาเย็นอันนั้นมึงเขามาไหม ให้ทง
แล้วอัพใกล้น้องสาวผมใช่ไหม
เหมือน ไปแดกบ้านกูเสียไปเลย
อืม
อืม เหลือ
อ้ำใจผักไก่มันจะแซ่บดีอ่ะ
ผักให้
อืมผมผม
ผักให้
ผักไก่ แซ่บอยู่
หิว ตักมาหลายคนเองเสียบ
กูก็ไม่รู้แซ่บ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บมันเป็น
ส่วนสกลละ
ทำไมอ่ะ
อืม
ไม่พุ่นแซ่บเบิด
บ่เป็นตาที่แตกแล้วมึงไงเฮ้ยบ่เปลี่ยน เพื่อนเขามาเขาให้กับเขาเมื่อสกล
มันจะมีผู้หนึ่ง
อืม
มันมีอยู่บาปในห้องยินได้
ยังก็ไม่รู้
ไป มันเป็นบาป
ออกไว้อะไรไอ้อัง
บักพญาแบง เออ นี่เห็นแต่บักพวกลงมากว่า
นี่มาแล้วนี่เครื่อง
กินยังอ่ะ กินมองมาแซ่บอ่ะ อืมกินกินแล้ว
ขออยากกินก้อนมาเนี่ย